แน่นอนต้องไฟเล็กไปนอกมันต้องไฟด้วย วัด เข้าซูมข้างในไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fishing MN นะครับผม วันนี้ผมมีโปรแกรมนะครับทริปที่เราจะไปนะครับ ไปตกชะโดที่เขื่อนเชี่ยวหลาน สุราษฎร์ธานีนะครับผม เรามาจากภูเก็ตนะ เราจะออกเดินทางกันตอน ตี 2นะครับผม เพราะว่านัดกับไต่เรือไว้ตอน 6 โมงเช้านะครับ นี่ครับ เหยื่อยางนะครับผมคุณผู้ชม เหยื่อปลายางอะไรพวกเนี้ย มันจะเป็นเหยื่อที่ดีมากครับไอตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยื่อสไตรเกอร์นะครับผม สไตรเกอร์ของนันเอกนะครับถือว่าเหยื่อนี้มันใช้ดีมากนะครับสำหรับงานชะโดนะ ใช้ดีสุดๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางกันตอนประมาณ ตี 2นะครับผมที่สุราษฎร์นะครับ จากภูเก็ตไปนะ น่าจะถึงช่วง 6 โมงเช้านะเพราะเรานัดกับไต่ไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราข้ามตอนไปตกกันเลยนะครับไปเจอกันตอนถึงสุราษฎร์กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 2แล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางแล้วไปสุราษฎร์ธานีนะครับผม วันนี้ผมเตรียมคันเบ็ดอุปกรณ์ไว้2คันนะคุณผู้ชม นี่นะครับ Nope. เดี๋ยวเรากำลังเดินไปที่จอดรถนะเราหารถจอดได้แล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค ได้ไหม โอเคครับ แวะพักก่อนนะครับเข้าเซเว่นก่อน ถึงแล้วนะครับผมนาโคสุราษฎร์มากับโปรนะครับผมวันนี้โปรปาชโดนะครับโปร นี่นะครับตามไต่ไปนะครับไต่อยู่ข้างหน้านะครับ ไต่เขียวสุราษฎร์นะครับผม นี่ครับกำลังเตรียมของ ขึ้นเรือนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราถึงหมายแล้วนะครับผมเรามากับไต่เข็มนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยู TikTok ชื่ออะไรครับ
ไต่เข็มสุราษฎร์ครับ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับต่อก็ไต่เข็มสุราษฎร์เข้าไปได้เลย
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับวันนี้ได้ปลาหรือเปล่าจะได้ตัวไหม
หมายธรรมชาติเป็นลุ้นกัน
วันนี้มากับโปโอนะครับผม ทักทายกล้องหน่อยครับโปโอ
นั่นแหละตีขึ้นชายปักตบและก็ละลงไปก่อน
เดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะครับวันนี้ มาดูกันนะว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะ เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นสไตรเกอร์นะครับผมของนันเอกนะครับ วันนี้พาคัน weight 87 มานะ weight ปลาช่อนนะครับผมกับไดว่าทาทูล่านะ ไปอะไรข้างหน้าอะไรข้างหน้า เดี๋ยวสิ นะครับผม
ขึ้นประกอบไปก่อน
โอเคครับรับทราบ ดูกันช่วงเช้านะครับว่าจะได้หรือเปล่านะน้ำเช้าน้ำเช้า <laughs> ติดช็อกยาวไปหน่อย ไปก็ใช้สไตรเกอร์ครับ
ผมใช้ไทก้าครับ
อ๋อไทก้า
ผม เป็น tester ให้อยู่ไทก้า
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ตอน
ของ USA ใช่ไหมครับ
ใช่และตอนนี้ของ ภาคกลางส่งมาเป็นเต่าบินเป็นมูซาไลส่งมาไม่ได้
สุดยอดเลย ปกติตรงนี้ปลาไซส์ยังไงบ้างครับไปที่ว่าบ่อยๆที่ว่ามีเยอะสุด
น่าจะสองขึ้นหมดเลย
สองขึ้นหมดใช่ไหม
แต่ต้องให้ตอนน้ำลงนะนี่น้ำเยอะ
น้ำเยอะน้ำเยอะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันปกติน้ำลงมันขนาดไหนตอนน้ำแห้ง
ใช่ พอน้ำลงตกมาปิดที่ไม่ได้ที่ผมต้องขึ้นมาก่อน
อ๋อ ล้างเลยอะตั้งแต่ซื้อมา
โอ้โหมันปีเนี่ยเฟืองพังเลยแม่ล้างเพิ่งล้าง
<laughs> พังเลยเหรอครับ
มันเป็นเฟืองอาลูด้วย
อ๋อไม่ใช่ทองเหลืองใช่ไหม
เป็นตามมด
เป็นตามด
เป็นรอบเป็ดด้วยมัน
รอบแน่นอนแล้วรอบแปด
รอบขึ้นรอบสูงมันยิ่งละเอียดใหญ่เลยใช่
แน่นอนรอบแปดนี้ไม่ต้องสงสัยเลย เฮ้ย
ยัง
วัด
รูดนะไม่
โอ้ยรูดโอ้ย
เด็ก อ่อนจังเลยว่าเซตได้ตึงเลยเซตได้โคตรตึงเลยบอกกัน
โอเคครับ โดนแล้วเมื่อกี้โอ้โหเสียดาย
นั้นถ้าวัดหน้าบอกเลยว่าเข้า
เข้าเลยใช่ไหมครับ
ไอ้เมื่อกี้เยอะอย่างเดียว
<laughs>
ตกใจตกใจ
ใช่ตกใจด้วยสาย
ทุกคนบอกแล้วว่าทุกคน
แรกๆเนี่ย
แรกๆอย่างนี้ทุกคนไม่ต้องสงสัย อย่าลืมเซตเบรกแบบโคตรแข็งเลย
เซตแข็งแล้วตอนนี้ปรับแน่นแล้ว
อืม
แข็งกว่านี้ได้ก็แข็งเลย
ใช่ถึงว่าพอเราเซตเสร็จเวลาเรารู้ว่าวัดเข้าเราค่อยคลายเบรกเล่น
โอเคครับรับทราบ
อืม
ได้ช็อตแล้วได้ช็อตแล้วนะโอ
เอาปลาด้วย
ต้องเอาปลาด้วยเอาช็อตอย่างเดียวไม่ได้
ส่วนมากทุกคนนะเบรกไหล
แต่ว่าพวกนี้ถ้ากัดแล้วก็จะไม่กัดซ้ำใช่ไหมครับ
ใช่ ต่อให้กัดโดนหรือไม่โดน
แรงดีนั่นนะโอไง
2 วานะ
แรงดีแรงดี
2 วา2 วาใช่ไหม
จุ่มใหญ่อ่ะ
ใหญ่ใหญ่ 2วา
ยอมรับเลยแรงดีจริง
ไป
ใช้ได้เลยแหละ
ไป3เลยแหละ
แรงดีมาก
ไม่ใช่ง่ายผมบอกแล้วต้องปลาชะโด
<laughs>
มันจะกัดตอนเผลอทุกช็อต
ตกใจเลยเมื่อกี้
บอกเลยว่าทุกช็อต ช็อตไหนเราเกรงข้อไว้บอกเลยว่ามันไม่กัด
<laughs> ชอบกัดให้แบบ
คน
ตกใจอ่ะ
พร้อมวัดอยู่ตรงนี้ไม่กัด
ใช่ไม่ต้องห่วงผมตกมาเป็น20 ปีแล้วไม่เคย กัดตอนเกรงข้อดิ
<laughs> กัดชอบกัดแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะไป
ใช่ กัดไม่ตั้งใจ
เมื่อกี้ผมก็แบบไม่กะว่ามันจะกัดเมื่อกี้
ใช่ของผมยังมืดเลยวันนี้
ต้องแบบมีสติหน่อยอะ แต่กดลงดีมากเมื่อกี้
ถ้ารู้ว่ากัดแล้วพยายามอย่าให้มันเข้าใต้ท้องเรือนะ
ครับผม
ต่อให้คันไหนหักทุกคันยกเว้นคันตัน
<laughs>
หักหมด
เดี๋ยวที่จะตกนี้สักกี่ไม้
เขาซูมข้างในไป อุ้ยกัดไม่โดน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 
ตกใจแล้วตกใจแล้ว
กัดไม่โดนกัดไม่โดนช็อตสองแล้วไปส่งสายเป็นปลาช่อนซะแล้ว
สงสาร
โอ้ย ผมซื้อคันมาใหม่ไอ้คัน V-Bass ที่ว่าออกมาใหม่อ่ะ คันตกกุ้ง700 กว่าบาทอ่ะ
สอง
สวยของ V-Bass
คู่หุ้นมันทะเลาะกัน
อ๋อ เดี๋ยวไม่ใช่อะไรพอเจอเดี๋ยวผมได้เอาเสื้อผมไปให้ด้วย Fishing MN
โอ้โหเพิ่งเจอเลยบอกกุ้งอ่ะ เปลือง
เปลืองใช่ไหมนาโอตกทีน่าจะ5 ชั่วโมง
เดี๋ยวมาเม็ดพอ แล้วก็ตีง่ายอย่างนี้
รอบ8ตีสบายไหม
ได้ action มาแต่
<laughs> ตับสวย ตอนนี้เรามาพักกินข้าวกันนะครับ หลังจากที่เราตีมากันกี่ชั่วโมงนะครับ 3-4 ได้ไหม
เกินแล้ว
เกินอ่ะ <laughs> ตีจนล้าจนไม่ไหวนะครับ ตอนนี้กินข้าวรอบที่สองนะครับ ยกที่สอง ทั้งลำเลยครับตอนนี้ <laughs> ล้านะครับบอกเลย เดี๋ยวรอดูหลังจากพักเสร็จนะว่าจะมีตัวมาอีกบ้างหรือเปล่านะ วันนี้มากับไต๋เขมนะครับผม วันนี้ก็คือกัดดีมากนะครับ หมายตรงนี้ที่ไต๋เขมพามานะ แต่ว่าผมเป็นมือใหม่ มือใหม่หัดตกก็เลยแบบ
ค่อยเอาใหม่ค่อยเอาใหม่
หลุดไปบ้างใช่ใช่ต้องมาซ้ำ รอบสองก็กิ๊บขาดนะครับคุณผู้ชม ฝากช่องทางหน่อยครับไต๋เขม
ต่อไต๋เขมสุราษฎร์ครับ Facebook ก็ไต๋เขมสุราษฎร์ ไปติดตามได้
<laughs> ไว้มาจองกันได้ครับ ตรงนี้กัดดีมากครับ หมายชะโดนะครับ ไว้เจอกันครับผม